เลือกให้ตกรอบนะครับ ตอนนี้ผมขอฟังเสียง
สวัสดีครับอยู่กับ I am ที่คนไทยกับช่องดีดต่างๆนะฮะ น้องเข้ามาจี ที่เจอซีตกเต็มเลยอ่ะ
หล่ออ่ะ
เฮ้ยน้อง
เข้ามาบ่ได้เปิ้นบอก
สิ่งมหัศจรรย์
พี่โจ๊กครับ เพราะผมสูงใช่ไหมพี่ถึงไม่เลือกผม
น้อง
มันบ่ได้
น้อง
น้องมันน้องอะอย่างแล้ว
น้องดูดิว่าน้องใช้ Wi-Fi อยู่หรือเปล่า
ตื่นเต้นเลยอ่ะ ผิวก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ
ตีไม่นับใช่ไหม
เสียงห่วยแน่
เหมือนจะแกล้งว่าทำเป็นร้องไม่เพราะนู่นนี่นั่นแต่เขาร้องไม่เพราะจริงไม่มีอาชีพอยู่เป็นวัน ไม่น่าจะร้องได้ดี
นะเราก็จะหาสิ่ง
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่าง
ว่าไง
เออ
คนอื่นเขา
สมน้ำหน้าเรียกคนผิดไปแล้ว
อะไร
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ย น้องพี่อยู่บ้านหลังนี้ น้อง น้องดูนะ น้องดูบ้านหลังนี้สวยมากเลย
สวยเหรอ
น้องดูดิ
เดี๋ยวไปหาพี่ก่อน
มีแค่นี้แหละ เวลาจะเอาของปลูกคืนได้ตอนนี้พี่หาต้นไม้อยู่
ไหนบ้านไหน What the hell What the hell นี่เหรอ
ไม่พี่ชอบน้ำโอ้ย น้องดูเนี่ยน้ำดิ
จะเอาบ้านนี้เหรอ
ไม่ไหนบ้านไหน
ไม่อยากเอาอ่ะ
บ้านเนี่ยเหรอ
เป็นไรอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยโคตรเท่เว้ยตกพี่อะชอบ
น้อง
หลังคาบ้านพี่ใช่ไหม
ชิบหายแล้ว น้องอยากได้บ้านนี้จริงๆเหรอ พี่ให้ก็ได้นะ
ก็ดีสิครับ
เพราะว่าพี่ความจริงอ่ะพี่ไม่ได้หมายถึงบ้านนี้แต่พอเห็นปุ๊บก็อยากได้เลย เอาไปดิ
Thank you
พี่จะเอาบ้านนี้เว้ย
ช่วยด้วยติด พี่หลุดอ่ะ
พอ ไปนั่งบ้านน้องนะ ฮะ อ้าวเหรอ น้องไวๆดีช่วยกันหา ไม้หน่อย นะปฏิบัติการหาไม้ในเกาะล้าง มีเพลงให้ฟังด้วย ทางนู้นน่าจะมีไม้นะ คุณพระ ไม่มีไม้อะน้อง
ทำไมอะ
งั้นเพราะฉะนั้นต้อง
ไปลงอ้าวเหรอ
นะฮะ ตอนนี้เราก็จัดพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ สั่งวัวแกะหนึ่งตัว จริงๆ
ทำไมเขาได้หนึ่งอัน
โย่
What's up man?
โจโจ
What the hell me fucking you
ว้าวได้ของแร
อ้าว ยังอะของแร
ต้นไม้ไง
ทุย ทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจ
นะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องตัดไม้นะฮะ
อ้าวควาย
เราจะสร้างบ้านเองหรือจะอยู่บ้าน NPC พี่จะสร้างบ้านเอง
หรือทำกับ อยู่บ้าน NPC ดีกว่า ทำ
ให้พี่อยู่บ้าน NPC ดีกว่า
อ้าว
กรรม
ทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจ
ก็ไม่ต้องเข้าใจจบ
หรือทำกรรมอะไรไว้
เอ๊ะ ตรงไหนดีอ่ะเกาะล้างนี้ยิ่งเน่าๆอยู่
หลวงพ่อ
NPC สักตัวก็ไม่มี
พระศาสดา ลาลา
มันปล่อยให้เราสามารถปล้นได้เลย พี่อยู่บ้านหลังนี้ดีกว่า
เฮ้ยจะบอกว่ามันมีของอยู่
ไม่มี
มี
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตนะขอรับแป๊บนึง เดี๋ยว คนไงอยู่ไหนวะเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่เลยอ้าว
ไม่มี
โอ้แล้วหนูบ้านเหรอก็นึกว่าเรา ขออภัยด้วยขอรับ
เดี๋ยว
เจ็บหน่อยนะ หน่อยตรงไหนวะพูดเจ็บหน่อย ตกนิดเดียวเองเหรอ คิดดูไม่
Safety
ยังไม่ทำหาเลยนะ เก็บผักผลไม้อยู่
อยู่บ้านไหนดีอะ
นายยม
อ้าวน้องปลูกต้นนั้นเหรอ
อะไร อ่ะตรงนั้น
น้อง ตัดด่วน
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ต้นนี้ไม่เห็นผิดกฎหมายเท่าไหนเลยพี่ก็ไม่บอกเลยว่าจะเอาต้นไหน
นั่นมันต้นกัญชานะพูดเล่น
กัญชา กัญชา
พูดเล่นเว้ยไอ้นี่ก็เชื่อ
กัญชา What the hell we fucking
โอ้ถ้ามันต้นโอ๊กต่างหาก
ต้นกัญชา
ไม่พูดอย่างนี้คลิปเราติดนะเว้ย
ขอโทษครับ พูดเล่นนะโอ้ย
โอ้พี่จะอยู่บ้านหลังนี้แหละบ้านหลังนี้ช่างกว้างใหญ่
ฟรีแกดึกแล้วนะฟรี
น้องบ้านหลังนี้ช่างกว้างใหญ่มีอะไรไม่รู้ ดีนะเนี่ย
เกี่ยว
เหมาะสำหรับการทำฟาร์มเป็นอย่างยิ่ง
จ้ะ
ปิดแทบไม่ทัน
เทเลียพี่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเทเลีย
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน ล้วงคอนี่นะ
น้องฟาร์มนี้ฟาร์มพี่นะห้ามใครยุ่งนะ
ฟาร์มหน้าบ้านด้วยนะฟาร์มหมู
น้องอันนี้ฟาร์มพี่นะ
ไหน อย่าบอกว่าบ้านใต้นั้นใช่ไหม
มันติดอะ
What the hell
ก็ช่วยไม่ได้อะ
บ้านใต้นั่นเลยเหรอ
มันก็เป็น
โคตรเวอร์
ของพี่อะ
นายยม ไม่เห็นมี potato เลย potato potato
บานาน่าโปเต้บาจะเป็นบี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 บานาน่า
อ๋อบ้านพี่ตั้งอยู่นั่น
บาบานาน่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อบ้านคุณอยู่นี่กะครับ โอ้ผมว่าไอ้อย่างว่าเนี่ยแคบแคบมาหลายเด้อแคบขนาดเลยนะคุณ
ยุบ
มุกก่อ
ดาบเพชรก็แซ่บหลายอยากลองก็
ไม่ โอ้ยติดทำแม่อะไรเราเนี้ย
แล้วบ้านแล้วเราจะอยู่บ้านยังไงมีแค่ซอกหลืบดึกดำบรรพ์แค่นี้
สร้างคือจังหวะ โอ้ยหิวอีกแล้วทำไมมันหิวเยอะวะ
บ้านนั้นนะ เล่นเดินสำรวจทั่วแมปขนาดนั้น
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำก็แม่งจะดึกแล้ว
ดีดิดึกอะ
ดีตรงไหน
เยี่ยมขุดทะลุหลังไปข้างหลังแล้ว
ชิบหายแล้วจะดึกแล้วครับก่อนเลยครับ
อะไร ครับอะไร
ครับตัวครับสิถามได้ เร็ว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  เก็บอะไรแล้วปิดบ้านก่อนสิ ทำอะไรอยู่นี่ชักช้าอึดอัดจริงๆนั่นแหละ เองนี่ก็หน้าแตะหน้า ว่าตัวเองเราเฮ้ยเร็วๆสิกีมันจะดึกแล้วนะเฟย วงไฟยังไม่มีเลย
ตั้งแต่กูอัดมานี่กูยังไม่ได้แทบจะไม่ได้พูดอะไรเลย เป็นนักแคสเกมที่แย่
เองเร็วๆสิฮะ
เออครับบ้านจะเสร็จแล้วฮะ
อ้าวไม่หมดอีกวงไฟ ครับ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 
เยี่ยม
ครับมายี่โอ้โห30โอเคก็ค้าประตูกันเลย
นะฮะ8 นาทียังไม่ได้อะไรเลย เราจะอัดกันรัวๆเลยนะฮะ
8 นาทีเหรอเขาเนี่ยเหรอ
8 นาทีแล้ว
ว่าแต่เร็ว นายโยมมันบาด
เราจะทำ
เข้าประตู เรียบร้อยครับ มืดคือเลือดตัวเอง
ก็คือแล้วไง
คือเลือดตื้อนะตัวเอง
พี่จะเป็นบางละจัน ด้วยดาบไม้ ตึ๊ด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 
เออ มืดคือลื่นไม่เห็นอะไรเลยอะ
ตึ๊ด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  โอ้ยจบ
โอ้โหดื้อๆจังเนินเลยเนาะ ตะเรด
skeleton อยู่ไหน
เออ
เลือดหายไป4 หลอดแล้วนะ ยังไม่ทำ
ทำไมเป็นงั้นผมยังบอกเข้าใจ
spider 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 spider
สไปเดอร์
level 1 level 1เรียบร้อยแล้ว
พี่ไอเอาไฟไหม
ว้ายคีบ
ชิปพี่ไอเอาไฟไหม
เอา
สองอันนะ
เออ โอ้
ดูดีหน้าบ้านหนูมีไฟปักสี่อันนะมันมีอยู่แล้วอะ
รู้แล้วว่า
ไปก็ไปดูบ้านคนอื่นมาสิ
ไม่ดีไม่ดี
ก็นึกว่าดีสิ
skeleton อยู่ไหนจ้าอุ๊ยเจอแต่สไป
ไปสไปเตอร์สไปเตอร์แฟลสไปเตอร์แฟลเหรอสไปเตอร์แฟล
ดี้
เออสไปเตอร์แมน
ไม่มีใครเห็นนะ ชอบ โอ้ยไอคนใจบาป ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไร
เออ
แกะรู้แกะเห็น
เออ
รู้เหรอ คิ้วปิดปากสิ
เออ เออครับ
ตายไปซะโอ
เออ้
ยเวรกรรม
อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่รู้จะทำอะไรละนั่งอย่างนี้แหละ เฮ้ยซอมบี้ villager
ฮะ มีด้วยเหรอ
villager ไง
มีจริงดิ
เจอ
ทำไมเป็นงั้นผมยังไม่เข้าใจ
โอ้ตกอยากจะตายซะ
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ ฮีโร่ของเรากำลัง
อ้าวชิป
หิว หิวทำให้ regen เลือดไม่ได้ต้องการ
ไอ
สิ่งของประทังชีวิตด่วน
อาหารเหรอ
เออ
เอาไหมล่ะ
ขอหมูหนึ่ง
เพราะกับผมมีข้าวอ่ะแล้วก็คาบเรียบร้อย
ไวๆหิว
อะไร เดี๋ยวนะ
ให้กินดินเด้
ไม่ใช่ เอาเยเคได้แล้ว สว่างจัดเจียวเลย
เมื่ออิ่มมีพีมีแรงก็สปาร์ตันต่อได้เลย
อ่ะพี่ เมื่อกี้หนูค้ามาเกิน
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวอะไรกระเทียมเจียว
ก็
นั่นพี่เจียวนี่ฟ้า คุณด่าพี่เจียวเหรอ ฮะ
มา11 นาทีแล้วไม่ได้อะไรเลยปะเลือด
ไม่ได้หาอะไรเลย
เมื่ออิ่มมีพีมีแรงมีแรงดี
ก็ไปฆ่ามอนกันเถอะ
ไม่อะ
ไปฆ่ามอนมอนอยู่ซ้ายเขาต้องการมอน Hello how are you I'm fine แม่กินอะไรเหรอ
โอ้ปะจ้ะ
มาจอบมาจ่าอะไรเรา ไม่เห็นมีมอสอะไรสักตัวเดียว
เห็นซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ทาง
ไอ้ยะ
เฮ้ย skeleton
ต้นละ
skeleton เพื่อนลีเพื่อนรัก
เจ็บจุงเบย
โอ้ยจะตายแล้วน้องถอย
ย่าย่า กูจะตายแล้ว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 
หนี
มันสอยตกเลย เฮ้ยย่าฆ่าเพื่อนข้าหน่อยเหรอย่าตายเรียบร้อยครับ
วิ่งมาเก็บของแบบ
แม่กินอะไรเหรอ กินด้วย กินทำไมกินไปแล้วห้ามกินกินแล้วอ้วก อุ้ยเฮียอีเฮียอีควาย
เอามา
ตกกระจายหมดเลยอะ
อะไร ใครพอจะมีดาบหินมาให้สักอันนั่ง
กระเด็นออกมาอย่างนี้เลยอะพี่ไอ้
อะไร
กระเด็นขึ้นมาบนหลังคา
น้องโดนยิงขึ้นน่ะ
พี่มันมีต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
อะไร พี่อยากอ๋อ โอ้โหควิปปี้
นี่
หนึ่งสอง
ผมหนีแล้วนะ
เน่เดติดคริ
ผมจะตายแล้วด้วยแหละ
ไม่กลัวครับตายมารอบแล้ว
เนี่ยสเตฟาน
ใครยิง น้องพี่ขอ ที่จะคิวมัน
เพื่อ ไปละกลับบ้านเรา
และ รับไปกิน
กลับบ้านเฮา
ไอเทม ติดคิวที่เข้า วันนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวสุดท้าย
ทำไมต้องปิดคลิปด้วยขอรับ
critical ร้ายแรง แล้วอย่าลืมไปซับ
พี่ทำไมต้องปิดคลิปอ่ะ
The Seed และ I am is คนไทย และ Mark Gamer Thailand ไปเฮดด้วยนะจ๊ะ